สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศิรัพพระวรชายาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ร้อยเอกไพบูลย์สุขเจตนีรองผู้อำนวยการกองงานพระวรชายาเป็นผู้แทนพระองค์มอบถุงพระราชทานประกอบด้วยเครื่องกันหนาวต่างๆจำนวน 1,000 ถุงแก่ผู้ประสบภัยหนาวณโรงเรียนบ้านสันติคีรีตำบลแม่สลองนอกอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นทั้งยังได้จัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พระราชทานในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารมาตรวจรักษาผู้ที่เจ็บป่วยโดยอำเภอแม่ฟ้าหลวงมีอุณหภูมิเฉลี่ย 14-16 องศาเซลเซียสส่วนอุณหภูมิตามยอดดอยอยู่ที่ 10-11 องศาเซลเซียสทางจังหวัดจึงได้ประกาศเตือนให้ระวังอันตรายจากอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ส่วนสำนักงานกปร.ร่วมกับศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเชียงใหม่จัดโครงการรวมพลังสื่อสืบสานพระราชดำริสื่อท้องถิ่นครั้งที่ 3/2556 เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในจังหวัดมีสื่อมวลชนส่วนภูมิภาคทุกแขนงเข้าร่วมต่อยอดและขยายผลโครงการเพื่อให้ได้รับรู้รับทราบพร้อมทั้งแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและเสนอแนะแนวทางในการเผยแพร่
เป็นตัวอย่างความสำเร็จอย่างที่จริงแล้วมีมากมาย
อันจะเป็นพลังสำคัญที่จะร่วมกันสืบสานพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศ์ทุกพระองค์ให้สาธารณชนได้ตระหนักและสามารถนำแนวพระราชดำริและผลสำเร็จจากโครงการไปต่อยอดขยายผลรวมทั้งประชาสัมพันธ์ไปสู่สาธารณชนได้อย่างถูกต้องเหมาะสม
ไม่ว่าจะเป็นที่ภาคใต้ เป็นไม้ ต่างๆ